ฉันยินดีเปิดรับทรัพย์ เปิดรับความมั่งคั่ง ฉันคู่ควรกับเงินล้าน เงินหลั่งไหลมาหาฉันอยู่กับฉันทุกวัน ฉันร่ำรวยในทุกวัน ฉันปลดปล่อยอิสรภาพความเชื่อเรื่องเงินในอดีต ฉันโอบรับโอกาสและความโชคดี ฉันมีความเชื่อการเงินที่เป็นคนร่ำรวย การเงินของฉันดีขึ้นในทุกวัน ฉันมีความสุข ฉันเป็นเศรษฐีเรียบร้อยแล้ว ฉันรักเงินทุกๆบาททุกๆสกุลของฉัน ฉันเปิดรับความรวยในทุกวัน ฉันเชื่อว่าฉันรวยขึ้น การเงินของฉันมั่งคั่งร่ำรวยในทุกวันทุกเวลา เงินวิ่งไล่ล่าฉันทุกนาที เงินทำงานให้ฉันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกวัน ฉันมีความสุข ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนร่ำรวย ธุรกิจของฉันดำเนินไปได้ด้วยดี ฉันมีเงินล้านในบัญชีเรียบร้อยแล้ว เงินหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินชั้นยอดเยี่ยม ฉันมีความสุข ฉันรู้ว่าฉันมีความสุขแล้วเงินหลั่งไหลเข้ามา ฉันอยู่ในโฟลว์ของความมั่งคั่ง ฉันมีรอยยิ้ม มีจิตใจ มีทัศนคติในเชิงบวกอยู่ตลอดเวลา เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันดูแลใส่ใจเงิน เงินทำให้ชีวิตของฉันและคนรอบข้างดีขึ้น ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันยินดีเปิดรับความมั่งคั่งจากทุกทิศทุกทาง ฉันเป็นคนยอดเยี่ยม ฉันมีชีวิตที่ร่ำรวยในทุกวัน ฉันปลดปล่อยความเชื่อในอดีต เพราะฉันรู้ว่าความเชื่อทางด้านการเงินสำคัญ ฉันมีความคิดมีแนวคิดของเศรษฐีเป็นแบบอย่าง ฉันมีไอเดียมีสมองเงินล้าน ฉันบริหารจัดการชีวิตอารมณ์ของฉันได้อย่างยอดเยี่ยม ชีวิตของฉันช่างมีความสุข ฉันมีความรู้ทางด้านการเงินการลงทุน ฉันร่ำรวย ฉันคู่ควรกับเงินล้าน เงินหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันยินดีเปิดรับทรัพย์ทุกวันทุกเวลา เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันร่ำรวยขึ้นในทุกวัน ฉันแบ่งปันผู้คน ฉันมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันขอขอบคุณเงินที่หลั่งไหลมาหาฉัน ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันคือผู้โชคดีตลอดกาล ฉันรู้หลักความมั่งคั่ง ฉันเข้าใจและขอบคุณเงินตลอดเวลา ฉันร่ำรวยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงินโชคดีหลั่งไหลมาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ฉันรู้ว่าฉันคู่ควรกับเงินล้าน ฉันทำตัวเองให้คู่ควรกับการเป็นมหาเศรษฐี ฉันมีจิตใจที่ยอดเยี่ยม มีไอเดียสมองเงินล้านอยู่ตลอดเวลา ฉันโอบรับความมั่งคั่ง และเปิดรับทรัพย์ในทุกวันทุกเวลา ฉันมีความเชื่อทางด้านการเงินที่ถูกต้อง ฉันเป็นคนรวย การเงินของฉันดีขึ้นในทุกวัน ฉันคือมหาเศรษฐี ฉันยินดีเปิดรับทรัพย์ ฉันคู่ควรกับเงินล้าน ฉันขอขอบคุณเงินที่ฉันมีอยู่ตอนนี้ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม เงินทำงานให้ฉันและทำเงินให้ฉันได้อย่างมากมาย ฉันรู้สึกดี ฉันมีความสุข ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันเข้าใจและซาบซึ้งของคุณค่าของเงิน ฉันรู้ว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง โลกนี้เหลือเฟือ ฉันมีความสุข ฉันขอบคุณเงิน ขอบคุณทุกๆสรรพสิ่ง ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณจักรวาลที่เข้าข้างฉัน ให้ไอเดียดีๆทำเงินให้ฉันตลอดเวลา ฉันรู้สึกภูมิใจ รู้สึกซาบซึ้งในเงิน ซาบซึ้งในทุกๆสรรพสิ่งที่ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้น ฉันรักเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินหลั่งไหลมาหาฉัน ชีวิตของฉันมีแต่ความมั่งคั่งรอบทิศรอบด้าน ฉันมีความสุขเหลือเกิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเรียบร้อยแล้ว เงินหลั่งไหลมาหาฉัน ฉันคือคนโชคดี ฉันทำอะไรก็สำเร็จ มั่งคั่ง ร่ำรวย รุ่งเรืองในทุกทิศทุกทาง ฉันรู้ว่าชีวิตของฉันเป็นชีวิตที่ขาขึ้นตลอดเวลา ฉันรับมือกับทุกเรื่องได้อย่างดี ฉันบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม ฉันรักตัวเอง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ดึงดูดความมั่งคั่ง ฉันรักเงิน ฉันรักความโชคดีของฉัน ฉันขอบคุณตัวเองในทุกวัน ขอบคุณผู้คนรอบข้าง ขอบคุณอดีตที่ผ่านมา ขอบคุณทุกๆสรรพสิ่ง ฉันรู้สึกมีความสุขและซาบซึ้งใจ